เดี๋ยวเราเปิดไปกี่ชั่วโมงแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าเปิดหลายๆชั่วโมงก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ แต่น้ำปลาพี่มันไม่เค็มเลย
ฮะ
น้ำปลาพี่เอามามันไม่เค็มเลย
เอาแค่มีกลิ่นพอพี่
มันก็ไปยืนบังไฟได้
ไอ้พี่แกงเนื้อใครอ่ะ
ผมแกงเมื่อกี้
ไม่เหนียวหรอกเนื้อ
มันก็ที่มันเหนือมันไม่ได้เลย
เมื่อกี้
เดี๋ยวให้ถุงมีใครซื้อมา
ผมดิ
นั่นแหละมันตำขึ้นแล้วมันก็พลิก
ไม่ใช่ตู้เย็นด้วยแหละเขาไม่อร่อย
ไม่อยาก ยังไม่คุมหมูไก่เห็นไก่อ้าปากเว็บแวบแวบแวบโอ้ สงสารชิบหายเลย
มันกินลูกอู้เลย